เอาเรื่องเพลงของเราก่อนไหม
อ่ะ
เออเพลง
เพลงของเราก้าวก่าย2 วีก็1.6 ล้านวิวแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ก็ ดีใจดีใจเพราะว่าเพลงนี้ก็ผมชอบมาก ผมชอบเพลงนี้มาก แล้วก็ ดีใจที่ทุกคนก็ชอบเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนแบบ ไปอีกนะครับก้าวก่ายนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ฟังกันไปเรื่อยๆนะครับ
เหมือนมันไปขยี้ใจคนลืมยากอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ
คนแบบไม่ move on
เออ
ไอพวกคนไม่ move on นี่
เออ
แต่เหมือนเพลงของกิ้นนี่มันทำหน้าที่ของมันได้ดีมากในการที่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
เออ
กับความตั้งใจของการทำงานทำเพลงนี้แล้วพอมันออกมาแล้วผลกระแสตอบรับมันดีขนาดนี้
ก็ดีใจนะเพราะผมว่ามันก็เป็นอีกโหมดหนึ่งเป็นอีกมุมหนึ่งที่ผมไม่เคยเล่าเรื่อง ในแง่มุมนี้นะแง่มุมของคนที่แบบ เหมือนแบบพูดยังไงดีอะ เจ็บช้ำอะเจ็บช้ำแบบไม่รู้จะทำยังไงดีแบบมันแบบ ใจมันยังแบบมันยังไปไม่ได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็ เป็นเรื่องใหม่สำหรับผมเองที่มีโอกาสได้มาเล่าความรู้สึกหรือมุม ของคนที่ยืนตรงนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามัน แล้วเราก็ชอบวิธีการของมันด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ทุกคนก็ชอบเหมือนกันครับ
มันอินไหมตอนร้องอิน
นี่พี่
ร้องไห้เลยเหรอ
เร็วจังอ่ะ
เราไม่ move on
อิน อย่าทักสิ
กินไม่ต้อง move on ลูกกินไปต่ออ่า
ฮะ
เออ
ครับ
ปีนี้กะเอาอีกไหมเอารางวัลนักแสดงเอ้ยนักร้อง
นักร้อง
โอ
เอาอีกไหม้
ยไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นหรอกพี่ ก็ถ้ามีใครให้เราก็ขอบคุณที่เขาแบบ เห็นคุณค่าให้คุณค่าเราอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเราก็ เป็นมดตัวเล็กๆที่แบบ
โอ้
ทำงานแบบมีเรื่องราวเรื่องเล็กๆของคนตัวเล็กๆที่อยากจะเล่าออกไปถ้ามีใครที่แบบชื่นชอบเราก็ดีใจครับ
เออจริงๆ plan เพลงอ่ะมันจะปล่อยทุกเดือนไม่กินหรือว่ายังไง
ส่วนเพื่อน
ก็อาจจะไม่ทุกเดือนครับอาจจะเว้นแบบบางเพลงก็อย่างช่วงก่อน
อืม
Daily Magic ของปีที่แล้วมันก็จะนานหน่อยเพราะว่ามันปิดบั้มก่อนใช่ไหมครับแล้วมันเริ่มบั้มใหม่ก็จะเว้นแบบนานเลยแต่อย่างDaily Magic มาก้าวก่ายก็จะประมาณ 2-3 เดือน 2-3 เดือนอะไรเงี้ยผมว่ามันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับของบั้มนี้ก็อยู่ประมาณ 2-3 เดือนครับผม
ส่วนคุณพีพีเขาก็จะเตรียมชนแล้ว
เสนอตัวไปเลยเสนอตัวไปเลย
ตัว เขาแบบ
spoil หน่อยสิ
มาแซบนะรอบนี้เขามาแซบนะรอบนี้
อะไรนะ พรุ่งนี้เขาปล่อย MV แล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
เออ
MV เขาเนี่ยโอ้โหแบบ
เราเห็นแล้วใช่ไหม
เราเห็นแล้วเหรอลูก
เห็นไปนิดนึง คือเขาจะให้ดูแล้วเขาบอกว่าให้เก็บแบบความรู้สึกไว้ทำ reaction
อ่า
แต่เราแบบเราพอจะรู้เรื่องมาบ้างคือเพลงพีพีนี่แบบต้องบอกว่าเศรษฐีนี
อ่า
เศรษฐีตัวจริงเพราะว่าเขาแบบ
เออ
ทุ่มทุนกับการ comeback ครั้งนี้ของเขา
ค่ะ
เออ
แท้จริงไหมพี่บิวกิ้น
อะไรนะฮะ
แท้จริงไหม
เผ็ดจริงไหมเผ็ด
เผ็ดจริงไหม งั้นๆอ่ะ
เรา
เฉย
เราฟังเพลงเขาแล้วใช่ไหม
เราคิดว่า
ๆฟังแล้วครับฟังแล้วก็
เป็นไงเป็นไง spoil หน่อย
เสนอตัวพี่ พรุ่งนี้ปล่อยแล้วพรุ่งนี้ปล่อยแล้วใช่ไหม
พระเอก MV ล่ะเพราะทราบไหม
ไม่ว่าโฉบไปโฉบมาอยู่แถวนี้เมื่อกี้
พระเอก MV ในเขาประกาศไปยังฮะ
ยัง
ยัง
ยังใช่ไหม
เซอร์ไพรส์ไหม
เนี่ยทุกคนชอบมารีดข้อมูล จากผมเนี่ย ก็ดีนะผมชอบ
เออ
เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าใคร
ไม่รู้เลยเนี่ยผมไม่รู้เลยจริงๆทุกคนรู้เหรอ
แต่ทุกคนรู้กันหมดแล้วนะ รู้หมดแล้ว
ผมไม่รู้เรื่องจริงผมไม่เล่นโซเชียล
อ๋อ
เพราะว่าครับ
ในส่วนของชุดเขาอะเรามีส่วนช่วย approve อะไรไหม
ไม่มีเลยเราก็ปล่อยให้เขาแบบชอบแบบไหนเขาก็ใส่แบบนั้นแล้วเขาก็แบบเป็นตัวเองเต็มที่ครับผม
ถ้าเขาเปิดเยอะก็ไม่เป็นไร
เปิดเยอะก็ แล้วแต่ ก็แล้วแต่ฮะตามชอบ
เสียงดูห่วงเสียงดูห่วงนิดนึงนะ
ไม่มีตามชอบเลย
เออ
แต่ธีมเพลงเราก็ใกล้เคียงกันนะคนหนึ่งก้าวก่ายคนหนึ่งเสนอตัว
ฮะ <laughs> เขาผมปล่อยก่อนนะผมปล่อยก่อนแต่ว่าเขาอะตามผม
เออ
ก็ ดีแล้วผมว่าเพลงนี้มันก็มีความเป็น พีพีอยู่สูงนะครับแล้วก็เหมือนว่าผมว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ผมว่ามัน
จ้ะ
represent ความเป็นตัวเขาได้ชัดมากทั้งในมุมของเรื่องที่มันเล่าแล้วก็ในมุมของ โครงสร้างของเพลงเพลงนี้อะไรเงี้ยเนื้อร้องทำนองอะไรเงี้ยหรือการ arrange ต่างๆก็รู้สึกว่าดีใจที่เขาแบบ happy กับงานของเขาครับ
เดี๋ยวรอบหน้ามา recap กันเนาะ recap กันว่าแบบเป็นยังไงตัวยังไง
ว่า เสนอตัว
เออ
แซ่บยังไง
รอบนี้มันจะมีท่าไหมกิน
อะไรนะฮะ
เขามีท่าไหม
คราวที่แล้วก็ใส่
เนี่ยกดดันหมดแล้วผมก็ไม่รู้ว่าอะไรพูดได้พูดไม่ได้
กินจำได้ทุกท่าเลยนะ
ก็
แสดงว่ามีท่าประจ
ไม่รู้พี่ผมไม่รู้เลยอ่ะเดี๋ยวผมโดนสายตรงนะ อาจจะมี
ำเออ
หรืออาจจะ ไม่มี แต่ก็อาจจะมีนะพี่อาจจะมี
กินซ้อมแล้วใช่ไหมลูกซ้อมไปแล้ว
ฮะ อาจจะซ้อม หรืออาจจะไม่ซ้อมก็ได้
เออ
อาจจะซ้อมแล้วก็ได้นี่
แต่ทางที่ดีคือฟังคู่กันไปเลยก้าวก่ายและเสนอตัว
อาจจะฟังคู่กันก็ได้หรืออาจจะฟังเพลงเดียวก็ได้
เออ
บิวกิ้นเล่าให้ฟังหน่อยพีพีเขามีความสุขกับการทำงานเพลงนี้
อาจจะมีความสุขก็ได้หรืออาจจะไม่มีความสุขก็ได้
เออ
ก็ผมว่าเขา happy นะผมว่าเขา happy เพราะว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่า บางคนอาจจะรู้สึกว่าหมายถึงว่าพี่ๆทำไมแบบเว้นนานอะไรอย่างเงี้ยผมว่าพีๆเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างต้องการความเป็นตัวเขาลงไปในเพลงสูงมากอะไรเงี้ยจริงๆแล้วหมายถึงว่า เห็นว่าหายไปแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้หยุดนะเขาก็พยายามหาเพลงหาคนทำงานแล้วก็พยายามหาวิธีการใหม่ๆหาตัวแบบเพื่อที่จะ represent ตัวตนเขาให้เต็มที่แล้วก็แบบอยากจะสร้างมาตรฐานที่มันดีขึ้นเรื่อยๆกับตัวเขาเองอะไรเงี้ยผมก็เห็นเขาก็พูดถึงการทำเพลงหรือว่า อยู่กับการทำสิ่งนี้อยู่ตลอดก็ดีใจที่ในวันนี้เขาเจอจุดนี้แล้วเขาก็ พร้อมจะกลับมา เขย่าวงการความแซ่บอีกครั้งหนึ่ง
เออ ส่วนเวทีตอบเรื่องส่วนเรื่องหนัง
อะไรประมาณนั้น ครับ
หลายคนหลังมากก็แบบเหมือน บิวกิ้นเนี่ยลดน้ำหนักเยอะเหมือนกัน10 กิโล
10 โลใช่ไหม
ครับ
เออ10 กิโลเล่าให้ฟังหน่อย
ประมาณไม่จริงๆไม่ถึงประมาณ9จุดกว่าๆครับ9จุดกว่าๆ
9.9
9.5 อะไรเงี้ยครับ
อ๋อจริงๆมันเป็นยังไงทำไมต้องทำปั๊มขนาดนี้ลูก
ก็จริงๆในเรื่องก็จะเป็น ตัวเอ็มเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ เหมือนกับว่าเป็นเหมือนคนที่ติดเกมอะครับผมติดเกมแล้วก็ นึกสภาพว่าเหมือนเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่บ้านทุกวันไม่ออกจากบ้านไม่มีเพื่อนไม่สังคมไม่ได้สนใจการกินข้าวกินน้ำอะไรขนาดนั้นเหมือนกับว่าก็จะโฟกัสอยู่กับการเล่นเกมอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่า ตอนแรกอ่ะก็มีการคุยว่า อยากจะอ้วนหรืออยากจะผอม
อ่า
อยากจะบวกหรืออยากจะลดอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า
เออ
ลดดีกว่าเพราะว่ามัน น่าจะเหมือนกับว่า เข้ากับบทมากกว่าอะไรเงี้ยตอนที่เราคุยกันคุยถึงบทอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะโอเคก็เลยเริ่มค่อยๆค่อยๆเอาน้ำหนักลงอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอาจจะดูไม่ค่อยออกเพราะว่ามันค่อยๆค่อยๆแล้วพอจบแล้วผมก็เอาขึ้นมาอะไรเงี้ย
แล้วขั้นตอนในการทำมันยากไหมพี่ในการที่เราจะเอาลงไป9 กิโล
ก็ไม่ค่อยยากนะจริงๆผมว่ามัน ก็คือ cardio แล้วก็คุมอาหารอะไรเงี้ย
อ่า คือเราดูแลตัวเองอยู่แล้วประมาณนี้อยู่แล้ว
ก็ มีนักโภชนาการอะไรเงี้ยก็เป็นเทรนเนอร์อะไรเงี้ยเขาก็ช่วยจัดตารางอาหารให้ครับแล้วก็จัดตารางออกกำลังกายอะไรเงี้ย
กล้ามหายไหมกล้ามหายไหมซิกแพค
อะไรนะฮะ
กล้ามไม่หายนะ
หายไหม
ตอนนั้นก็หายไปบ้างครับ
อ่า
ตอนนี้มาแล้ว
แต่ตอนนี้สิ
เยอะเหรอ
มันก็มีคืนมาบ้าง
เท่าเดิม
summer นี้ summer นี้เอาเลยไหม
แต่เวลาที่ผมมันมีอะไรการเปลี่ยนแปลงนะมันเหมือนมีผมรู้อยู่คนเดียวอะเพราะว่าแบบไม่ค่อยมีใครแบบทักหรือไม่ค่อยมีใครแบบเห็นความแตกต่างเท่าไหร่
แล้ว แล้วจริงๆเวลามันลดไปเพื่องานในระยะที่มันแบบฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยมันมีผลกระทบกับร่างกายหรือว่าอะไรไหม
ฮะ ก็จะมีมึนๆบ้างนะครับเวลาตัดน้ำตาลอะไรเงี้ยหรือว่าเวลาหิวๆก็จะมีแบบ ง่วงเหนื่อยเร็วอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าผมไม่ได้แบบใช้เวลาสั้นขนาดนั้นอะไรเงี้ยจริงๆแล้ว อย่างของหลานม่านี่ผมถ่ายประมาณ กรกฎาอะไรเงี้ยผมก็เริ่มเอาลงกุมภาผมก็ค่อยๆเอาลงละค่อยๆค่อยๆเอาลงมาก่อนที่ละแบบ2โล3โลอีก2โล3โลอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆสะสมมันจะได้แบบไม่เครียดมากอะไรเงี้ย
ตอนนี้ขึ้นมาเท่าเดิมหรือยังลูก
ตอนนี้เท่าเกือบจะเท่าเดิมแล้วครับ
เกือบเท่าแล้ว
ขึ้นมาประมาณ5โลได้ครับ5โล
เอาอีกไหมต้องขึ้นอีกไหม
ก็
หรือเท่านี้หล่อแล้ว
กลัวมันจะมาทางอื่นนะครับ
อ๋อเป็นวันแพ็กเหรอลูก
<laughs> ใช่ครับ
แต่คือการที่ confirm ว่าตอนนี้ แก้กล้ามกินแน่นมาก
ใครครับ
มีคนมา confirm แบบบอก
บ้า
อ่า
มันใส่อย่างนี้มันจะเห็นได้ยังไงเรา
ก็ต้องเปิด
ฮะ
เออเปิดสิคะ
ดิลูก
ไม่ได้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 มันมีเหตุผลมันมีเหตุผล
อ่า
แต่ summer ทั้งทีนะกินน่าจะมีบ้าง
summer ทั้งทีเหรอเดี๋ยวขอไปคิดก่อนขอไปคิดก่อนครับ
มีไหมมีแบบคิดไหมว่าอยากถ่ายเก็บไว้
เออ
ถ่ายเก็บไว้เหรอ
ครั้งหนึ่งในชีวิต
มันยังไม่ถึงจุดที่สมบูรณ์แบบอะ
อ่า
มันยังต้องไปอีกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
จริงๆถูกเชียร์เยอะไหมคนรอบข้างพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเชียร์ให้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
พีพีเขาไม่ค่อยเหรอ
เออ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาก็จะมีชวนไปถ่ายด้วยอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่า
จ้ะ
หลังๆก็ไม่ค่อยมีใครแบบ
เร่ง
บังคับอะไรผมนะหมายถึงว่าไม่ค่อยมีใครแบบชวนผมไปทำอะไรแล้วหลังๆผมแบบเริ่มแบบ
ไม่มีคนโทร
ไม่ค่อยมีใครคบไม่ค่อยมีใครละแต่ละคนเขาก็แบบไปมีสังคมอะไรกันผมก็แบบตั้งแต่จบหนังมาก็เริ่มจะไม่มีสังคมจริงๆแล้ว
อ๋อลูก
ล้อเล่นล้อเล่นนะครับ
พี่ก็เชื่อแล้วนะ
ฮะ
เออก็อ่ะ
เออ
ให้ฝากเนาะอาม่า
จะไม่กี่วันจะต้องเดินทางไปจีนแล้วคอนเสิร์ตที่
ใช่ครับก็ week หน้าครับ week หน้า week หน้า
มีโปรเจกต์อะไร
ความพร้อมขนาดไหนแล้วกินกับ
ก็จริงๆตอนนี้ ผมว่าต้องได้สัก 80-90% แล้วนะครับ 80-90% แล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ run through ต่างๆแต่หมายถึงว่าโชว์ทุกโชว์ก็ ซ้อมเสร็จหมดแล้วครับผม
อย่างโชว์นี่คือซ้อมแบบเสร็จจากที่นี่เลย
เสร็จจากที่นี่ครับแต่ไปที่นู่นก็จะมีไปดูblocking สถานที่จริงแล้วก็มีไป จะเป็นเรื่องของการ test ระบบทำ sound check ต่างๆเนี่ยครับ
เรากังวลไหมว่าเรื่องระบบ sound check หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ว่าพอเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของเราแล้วที่นี่มันต้องสูงแบบที่
ก็มีบ้างแต่ว่าหมายถึงว่าจริงๆแล้วเราก็ขนทีมไปหมดทั้งทีม sound ทีมวง แดนเซอร์หรือแม้กระทั่งทีม production อะไรเงี้ยก็ ขนไปหมดครับ
เพราะหลายๆครั้งคอนเสิร์ตใหญ่ของกินมักจะเจอปัญหาเรื่อง sound เรื่องอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆเลยนะ
มีบ้าง ผมว่ามันเป็นปัญหาแบบ ทั่วไปเลยของศิลปินหลายๆท่านก็อาจจะเจอเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่านี่แหละมันคือความสนุกที่เราจะสุดท้ายแล้วเราจะ handle กับมันยังไงเราจะแก้ปัญหามันพูดไม่รู้เรื่องแล้วแก้ปัญหามันยังไงอะไรเงี้ยครับ
ตื่นเต้นไหมกับการต้อนรับของแบบแม่แม่ทางนู้นเลย
แต่
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
เขาน่าจะจัดเต็มนะ
ครับผมตื่นเต้นมากเพราะว่า เมืองแรกที่ฝูโจวก็ ประกาศไปแล้วขายบัตรไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ที่ฝูโจวก็จะขายบัตรพรุ่งนี้ครับผมก็
นี่
ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ผมว่า ทุกครั้งที่ไปโชว์ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยโดยเฉพาะเวลาเราไปประเทศจีนอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราได้รับการต้อนรับ อย่างดีแล้วก็ได้รับ เหมือนพอเราไม่ได้อยู่ที่นั่นการที่เราไปแล้วมีคนมาขนาดเนี้ยมันเหมือนกับว่าเขา การที่เราไปมันมีคุณค่ากับเขาจริงๆแล้วการที่เราไปเรารู้สึกว่าเขาก็มีคุณค่ากับเราจริงๆเช่นกันอะไรเงี้ยครับ
พรุ่งนี้จะเกิดปรากฏการณ์ช่วงชิงบัตรจิ้นกันอีกไหม
ไอ้นะฮะ
พรุ่งนี้มาเกิดปรากฏการณ์ช่วงชิงบัตรจิ้นกันอีกไหม
โอ้สาธุสาธุนะครับผมก็จริงๆก็ไปอยากเจอทุกคนอยากเจอทุกคนนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็อยากเจอทุกคนในทุกๆที่ครับ
อย่างที่มีแบบอยากเตือนแฟนๆไหมเรื่องบัตรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลังๆคนจะโดนโกงเรื่องบัตรกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยแบบฝากอยากให้ระวัง
ก็จริงๆผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันมีหลายๆจุดที่มันอาจจะ มีช่องโหว่ให้มันเกิดการ ทุจริตกันได้ง่ายเลยเนี่ยครับยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบเหมือนว่า ถ้าดีที่สุดก็คือซื้อจาก ต้นขั้วเลยก็จะดีที่สุดหรือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อต่ออะไรเงี้ยผมว่ามันก็ ค่อนข้างมีความเสี่ยงสูงอะไรเงี้ยอยากจะให้เหมือนกับว่าเช็คให้ดีจริงๆเป็นคนที่เหมือนกับว่าไว้ใจได้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็หมายถึงว่าหาข้อมูลถ้าเกิดว่ามีอะไรที่แบบโกงกันก็จะได้แบบดำเนินการได้เลยนะครับก็ฝากทุกคนระวังตัวกันให้ดีครับผมช่วงนี้มิจฉาชีพระบาด
เออ
ครับผม
โอเคค่ะ